ขออนุญาตครับ กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีครับประธานกตลและกรรมการมีวาระการประชุมห้าวาระฝ่ายเลขานุการขออนุญาตให้ในหน่วยติดตามนายกรัฐมนตรีเจ้าหน้าที่ฝ่ายการประชุมและผู้เกี่ยวข้องอยู่ในที่ประชุมตามข้อบังคับข้อเก้า ของกตลว่าด้วยการประชุมและการลงมติกตลและอนุกตลครับ ครบองค์ประชุมแล้วขอกราบเรียนเชิญท่านประธานกตลกรุณากล่าวเปิดประชุมพร้อมดำเนินการในวาระที่หนึ่งเรื่องที่ประธานแจ้งที่
ทุกท่านครับการประชุมกตรวันนี้มีเรื่องสำคัญหลายเรื่องที่จะต้องพิจารณา ตามกรอบที่พรบตำรวจแห่งชาติกำหนดทั้งเรื่องการกำหนดตำแหน่งข้าราชการตำรวจไม่มียศ การออกระเบียบ เงินเพิ่ม
สื่อมวลชนที่รักครับวันนี้ผมพลตำรวจโท อนุชารมยนันท์ผู้บัญชาการสำนักงานกตร ในฐานะเลขานุการกตรได้รับมอบหมายให้มาเรียนชี้แจงต่อสื่อมวลชนเกี่ยวกับเรื่องของกรณีที่มีผู้ร้องขอให้กตรพิจารณา เกี่ยวกับการปฏิบัติการบริหารงานบุคคลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าดำเนินการเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในกฎหมายหรือไม่ นะครับในสอง คำสั่งด้วยกันคือคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนและคำสั่งตลที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ข้าราชการตำรวจออกจากราชการไว้ก่อน ซึ่งทั้งสองกรณี ที่ประชุมกตรมีมติเห็นชอบตามที่อนุกตรวินัยเสนอว่าการดำเนินการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นไปตามหลักเกณฑ์ตามที่พระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กำหนดแล้วสำสำหรับกรณีที่ การพิจารณายกเลิกหรือเพิกถอนคำสั่งนั้นไม่อยู่ในอำนาจของกตรแต่อยู่ในอำนาจขององค์กรที่มีอำนาจวินิจฉัยคือกปกตร ที่ประชุมจึงมีมติและพร้อมทั้งผู้ที่ร้องเนี่ยได้ใช้สิทธิ์ ตามที่กฎหมายกำหนดต่อองค์กรดังกล่าวแล้วก็จึงให้ผู้ร้อง รอการพิจารณาของกปกตรต่อไปครับก็
ลักษณะเหมือนเป็นคู่ขัดแย้ง
การดำเนินการในส่วนของกรณีที่มีผู้คัดค้านหรือกรณีที่ ผู้คณะกรรมการท่านใดที่เห็นว่าตนอาจจะมีสภาพที่ทำให้การพิจารณาไม่เป็นกลางได้มีการดำเนินการ ตามขั้นตอนของกฎหมายตามที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองทุกประการครับ
ย้อนกลับไปที่กตลในวันนี้เห็นสอดคล้องกับอนุกตลเมื่อครั้งก่อนที่มีการประชุมใช่ไหมท่าน
ถูกครับ
ลักษณะทางอนุกตลวินัยครั้งที่แล้วเนี่ยมีผลการประชุม รายรายรายละเอียดเนี่ยเสียงเห็นชอบกี่เสียงครับท่าน
มติที่ประชุมเสียงข้างมากครับเห็นชอบว่าการดำเนินการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นไปตามหลักเกณฑ์แล้วนี่คือมติของอนุกตรวินัย
ตอนนั้นพอจะบอกรายละเอียดได้ไหมว่าอนุกตรมีสักกี่เสียงครับท่าน
อนุกตรเนี่ยมีสิบเก้าท่านนะครับแต่ก็มีที่ ไม่ได้อยู่ปฏิบัติหน้าที่ในวันนั้นเท่าที่ผมจำได้มีประชุม และอยู่ลง มติโดยที่ ไม่ได้ถูกโดยที่มีสภาพที่อาจจะไม่เป็นกลางเนี่ยก็มีการออกไปบ้างเนี่ยมีประชุมทั้งหมดสิบห้าท่านครับ สิบห้าท่านครับมีประชุมมีมติเห็นชอบด้วยสิบสี่ท่านครับ
ท่านครับในในส่วนของวันนี้ที่จริงแล้วเอาเอาเน็ตๆเลยนะครับ ว่าที่ประชุมเนี่ยเข้าประชุมกี่ท่านครับที่ลงมติอะครับ
ที่ประชุมเข้าประชุมทั้งหมดสิบสามท่านนะครับและที่ประชุม ที่อยู่ในการประชุมเพื่อพิจารณามีมติสิบสองท่านครับ
ก็คือสิบสองต่อศูนย์ถูกไหมครับ
ผมขออนุญาตใช้คำตามข้อบังคับกตรก็คือว่าไม่มีผู้ใดคัดค้านที่ประชุมจึงถือว่าให้ความเห็นชอบต่อการประชุมครับ
แล้วแล้วการเห็นชอบของคณะสุรเชษฐ์ออกได้ก่อนเลยไหม
ผมขออนุญาตตอบเฉพาะอำนาจหน้าที่ของกตรตามที่ผมได้รับมอบหมายครับเรื่องดังกล่าวไม่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของกตรขออนุญาตไม่ตอบครับ
ตกมาแล้วคณะกรรมการกพตรค่ะเขาจะมีผลของเรื่องนี้เมื่อไหร่
ขอกปคตรใช่ไหมครับ เท่าที่ผมทราบเนี่ยระยะเวลาของกปคตรเนี่ยตามที่กฎหมายกำหนดเนี่ยจะต้องพิจารณาในเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับแล้วก็ขอขยายได้อีกสองครั้งนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างในหนึ่งร้อยยี่สิบวันแรกนะครับแล้วก็น่าเชื่อว่าจะสามารถดำเนินการได้ภายในกำหนดครับ
แสดงว่าณตอนนี้
ไปนะครับผมได้ยินไม่ชัดครับขออีกทีครับ
กรณีที่การให้กตรมีมติให้รองสุรเชษฐ์ออกเนี่ยสอดคล้องกับที่รองต่ายมีคำสั่งให้รองสุรเชษฐ์ออกก่อนหน้านี้ใช่ไหมเท่ากับสองเสียงใช่ไหมท่าน
เท่ากับสองเสียง
นะ
หมายความว่าไงครับผมขออนุญาตอีกครั้ง
หมายความว่าทั้งทั้งรองต่ายและกตรเห็นสอดคล้องกันให้ อ่าให้รองสุรเชษฐ์ออกจากราชการไว้ก่อน
มันมันไม่ใช่สองเสียงครับคืออย่างนี้ครับก็คือ สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งไม่ว่าจะโดยใครก็ตามนะครับแล้วก็มีการร้องขอให้กตรในฐานะองค์กรที่มีอำนาจกำกับดูแลเรื่องการบริหารงานบุคคลเนี่ยพิจารณาว่าการดำเนินการดังกล่าวเนี่ยเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในกฎหมายหรือไม่ และก็มีการมอบหมายให้อนุกตรวินัยไปพิจารณาและเสนอซึ่งอนุกตรวินัยพิจารณาสองครั้งแล้วก็เสนอขึ้นมานะครับโดยมีความเห็นว่าการดำเนินการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นไปโดยถูกต้องตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดแล้วและกตรก็ไม่ได้มีมติไม่มีผู้ใดคัดค้านและก็คือเห็นชอบตามที่อนุวินัยเสนอครับ
โดยเซ็นไปก่อนหน้านี้ทั้งสองฉบับ คือไม่มีความผิดแล้วก็ถูกต้องตามขั้นตอนแล้วก็ระเบียบของตรถูกต้องไหมฮะ
ผมผมตอบตามกฎหมายนะผมไม่ตอบเรื่องไม่มีความผิดหรืออะไรผมตอบว่าการดำเนินการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในเรื่องการบริหารงานบุคคลทั้งสองคำสั่งถูกต้องตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดแล้วครับ
มติครั้งนี้ถือว่าเป็นการกดดันการทำงานของกกพกตรหรือไม่ในอนาคตท่าน
ไม่ถือว่าเป็นการกดดันครับเพราะเป็นองค์กรที่มีอำนาจวินิจฉัยในแต่ละเรื่องแตกต่างกันกตรมีอำนาจกำกับดูแลการบริหารงานบุคคลพิจารณาว่าสิ่งที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติทำเป็นไปตามหลักเกณฑ์ตามกฎหมายหรือไม่กพคมีอำนาจวินิจฉัยคำสั่งทางปกครองและมีอำนาจเพิกถอนคำสั่งหากเห็นว่าคำสั่งดังกล่าวไม่ชอบซึ่งมิติในการพิจารณาของกพคตรแตกต่างจากกตรครับ
จะมี
ว่ากพกพคอาจจะเห็นต่างจากกตร
เป็นอำนาจอิสระต่อกันครับ
กพกตรจะต้องนำผลของทางกตรไปพิจารณาด้วยไหมครับ
อันนี้เป็นเรื่องของกบคตรครับขออนุญาตไม่ตอบครับ
แต่เราจะต้องส่งเรื่องไปด้วยไหมคะ
วันนี้กตรมี
จะต้องดูว่ามติดังกล่าวเนี่ยเกี่ยวข้องกับท่านใดบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ร้องหรือว่าไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการที่เกี่ยวข้องถ้าเกี่ยวข้องถ้าพิจารณาแล้วว่าเกี่ยวข้องจะส่งมติไปให้ทุกหน่วยครับ
จะมีตีความในที่ประชุมกตรไหมท่าน
ในที่ประ
ความเห็นของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยเป็นความเห็นที่ทางผู้ร้องเนี่ยได้ยื่นเพิ่มเติมมาประกอบการพิจารณาของอนุวินัยในครั้งที่สองนะครับก็อนุวินัยก็พิจารณาความอนุวินัยพิจารณาในประเด็นที่กตรส่งให้บวกกับพิจารณาในเรื่องที่ผู้ร้องส่งข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ ความเห็นของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาแล้วก็มีมติอย่างที่ผมนำเรียนกตรก็ได้พิจารณา ในส่วนที่อนุวินัยได้พิจารณามาแล้วครับ
ของคณะกฤษฎีกาอยู่ด้วยอีกรอบไหมฮะในที่ประชุมกตรวันนี้ครับ
ที่ประชุมพิจารณา ในรายละเอียดของการประชุมผมขออนุญาตไม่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 สามารถที่จะพูดได้นะครับแต่ว่าที่ประชุมได้พิจารณาสิ่งที่อนุวินัยเสนอมาในทุกประเด็นนะครับแล้วก็มีมติตามที่ผมนำเรียนครับ
แล้วเนี่ยมันสามารถทำให้ผบ.ต่อศักดิ์เนี่ยเซ็นเพิกถอนคำสั่งของรองสุรเชษฐ์กลับเข้ารับราชการได้หรือไม่
ผมเรียนแล้วครับว่าผมได้รับมอบหมายให้ชี้แจงในส่วนของการดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของกตรนะครับผมไม่สามารถจะชี้แจงได้ในส่วนของการใช้อำนาจของบุคคลหรือองค์กรอื่นครับ
ท่านครับตรงนี้ไปฟ้อง ฟ้องหรืออุทธรณ์ต่อไปได้ไหมครับ
ท่านใช้สิทธิ์แล้วครับในส่วนของการอุทธรณ์คำสั่งต่อคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาครับ
หมายความว่าท่านสามารถที่จะอุทธรณ์อุทธรณ์การพิจารณาของกตรวันนี้ได้ไหมครับ
คำวินิจฉัยของกตรตามมาตรานี้ ผม ในสายของการบริหารเนี่ยผมคิดว่าเป็นที่สุดนะครับขออนุญาตนะครับ คือในเรื่องของการใช้สิทธิ์ต่อนะครับต้องมาพิจารณา ผมว่าเป็นข้อกฎหมายนะครับพิจารณาว่ามติ ดังกล่าวเนี่ยเป็นคำสั่งทางปกครองที่สามารถใช้สิทธิ์อุทธรณ์หรือใช้สิทธิ์ ยื่นต่อศาลได้หรือไม่ซึ่งในประเด็นนี้ยังไม่ยังไม่ได้นำสู่การพิจารณาคงจะต้องมีการพิจารณาอีกครั้งหนึ่งครับ
สำหรับกตรประชุมหนึ่งท่านนะเป็นคู่กรณีกับท่านรองสุรเชษฐ์ทางทางกรรมการจึงมีมติไม่ให้เข้าที่ประชุมด้วยหรือไง
คือ ในเรื่องของกรณีตามกฎหมายวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองเนี่ย มีสองส่วนนะครับสำหรับกรณีที่คณะกรรมการที่อาจจะมีสภาพที่ทำให้การพิจารณาไม่เป็นกลางก็คือ กรรมการท่านนั้นมีความรู้สึกว่าตนเองเนี่ย อาจจะมีความที่พิจารณาไม่เป็นกลางได้นะครับอันที่สองคือมีผู้คัดค้าน นะมันมาได้สองทาง ทั้งสองกรณีเนี่ย ให้เป็นหน้าที่ของประธานในการเรียกประชุม เพื่อพิจารณาว่าบุคคลที่ถูกคัดค้านหรือ มีความเห็นว่าตนอาจจะมีสภาพร้ายแรงนั้น ให้สามารถอยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้หรือไม่ นะครับแล้วก็มีมติมีมติอย่างใดก็เป็นที่สุดเป็นไปตามนั้นครับ วันนี้ดังกล่าวกำหนดครับ
แสดง แสดงว่าถ้าอย่างนี้รองสุรเชษฐ์ไปฟ้องร้องคณะกรรมการท่านใดท่านหนึ่งเนี่ยแล้วบุคคลที่เหลือใครจะเป็นคนพิจารณาในเมื่อถ้าฟ้องกันหมดเลยท่าน
มิได้ครับก็ผมเรียนแล้วครับว่าในเรื่องของการคัดค้านหรือกรณีที่ กรรมการท่านนั้นเนี่ย เห็นเองหรือรู้สึกเองว่าตนอาจจะมีสภาพที่ทำให้การพิจารณาเนี่ยไม่เป็นกลาง ท่านก็แสดงตัวนะครับหรือท่านก็จะต้อง ออกจากห้องประชุมแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก่อนออกจากห้องประชุมเนี่ยกฎหมายกำหนดว่า ท่านสามารถที่จะชี้แจงข้อมูลให้กับคณะกรรมการก่อนและดำเนินการ ลงมติเพื่อจะพิจารณาว่าท่านต้องกลับมาทำหน้าที่หรือเปล่าการทำหน้าที่ของคณะกรรมการเป็นหน้าที่ตามกฎหมายนะครับหากท่านใดจะไม่ทำนะครับ ไม่สามารถจะตัดสินได้ด้วยตัวเองนะครับต้องให้คณะกรรมการนั้นเป็นผู้วินิจฉัยซึ่งเป็นการดำเนินการตามพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองครับ แล้วนะครับในส่วนของการดำเนินการในส่วนของการนำความกราบบังคมทูลนั้น ที่ผมเรียนครับว่าไม่ได้อยู่ในอำนาจหน้าที่ของกตลนะครับก็ผมก็ขออนุญาตไม่พูดถึงต้องขออภัยด้วย
ในที่ประชุม
ไม่ได้มีการพูดถึงครับ ครับ
แสดงว่าสถานะรองสุรเชษฐ์ที่บอกว่าตัวเองยังเป็นรองผบ.ตอนนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนหรือว่าอยู่ระหว่างการรอโปรดเกล้าหรือทูลเกล้า
เป็นขั้นตอนตามกฎหมายครับเมื่อ มีคำสั่งให้ข้าราชการตำรวจที่อยู่ในระดับที่จะต้องนำความกราบบังคมทูลนะครับก็เมื่อมีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนแล้วเนี่ยก็เป็นขั้นตอนที่จะต้องนำความกราบบังคมทูลซึ่งขณะนี้อยู่ในขั้นตอนดังกล่าว เป็นขั้นตอนตามกฎหมายครับ
ด้วยความเคารพฮะณขณะนี้ขั้นตอนยังไม่สมบูรณ์เนี่ยรองสุรเชษฐ์กลับมาทำงานหรือมาปฏิบัติหน้าที่ได้ไหม
อย่างที่ผมเรียนครับว่าผมคงตอบได้เฉพาะอำนาจหน้าที่ของกตรนะครับผมไม่อาจจะก้าวล่วงไปในประเด็นที่จะต้องวินิจฉัยในกรณีอื่นๆครับ